สวัสดีครับคุณผู้ชมครูมนัสพาทุกคนมาที่ท่าเรือมหาราชนะครับท่าเรือมหาราชจะเป็นท่าเรือที่รถเรือโดยสารนะครับ จอดรับส่ง ผู้ที่เดินโดยสารทางเรือนะครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณ ที่พักผ่อนนะครับที่ท่าท่าเรือท่ามหาราชนะครับ จะมีชั้นบนให้เดินขึ้นมาชมวิวกันด้วยนะคุณผู้ชม เนี่ยครับเขียนท่ามหาราชนะครับ นี่ครับบรรยากาศเดินขึ้นมาแล้ว ก็จะมีบรรยากาศ แดดร่มลมตกแบบนี้นะคุณผู้ชมสวยงามมากนะครับ ข้างบนก็จะมีร้านอาหารด้วยนะคุณผู้ชม นี่มีสุนัขตัวใหญ่ ตัวสีเขียวเลยนะครับ ก็จะมีที่พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็มาชมเรือแม่น้ำเจ้าพระยากันนะคุณผู้ชม ที่เห็นตึกใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ ตึกสีขาวทางด้านขวามือนะครับ บริเวณมุมกล้องขวามือ ยาวมาจนกระทั่งนะครับตึกนี้นะครับ สุด ทางด้านซ้ายมือของกล้องนี้นะครับก็จะเป็น โรงพยาบาลศิริราชนะครับทั้งหมดนะครับ ส่วน หลังคาแดงๆนะครับหน้าตึกสีขาวหน้าตึกโรงพยาบาลศิริราชนะครับตรงนั้นก็จะเป็น ท่าวังหลังนะครับคุณผู้ชมท่าวังหลังก็จะมีตลาดท่าวังหลังนะครับ เอ่อมีอาหารอร่อยเยอะมากนะครับบริเวณนั้นเราสามารถนั่งเรือข้ามฟากไปได้นะคุณผู้ชม นะครับ จะเห็นว่าจะมีร้านค้าทางฝั่งโน้นนะครับเยอะเลยแล้วก็ มีนักท่องเที่ยวนะครับ อยู่กันเต็มไปหมดเลย ครับบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยามีเรือโดยสาร เรือสำราญนะครับแล่นมาคุณผู้ชม ที่นี่จะมีเรือหลากหลายนะครับเยอะแยะมากมาย ทั้งเรือโดยสารทั้งเรือนำเที่ยวนะครับเรือขนส่งสินค้า เยอะมากนะครับที่แล่นผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาจุดนี้นะครับ ถ้า เราอยากจะมาเห็นเรือในรูปแบบต่างๆนะครับ แล้วก็ มายืนดูแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเห็นหมดเลยนะครับ เรือหางยาวก็ยังมีนะคุณผู้ชม เรือหางยาว สามารถที่จะเหมา เหมาลำได้เลยนะครับ จะไปทางไหนก็บอกเขาได้นะครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับ ก็จะมีเสียงลมเข้ากล้องอยู่บ้างนะคุณผู้ชม ช่วงนี้ สี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็แดดร่มลมตกบ้าง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือนำเที่ยวนะครับ อาจจะเป็น เรือที่ มีอาหารมีอะไรให้ทุกท่านได้รับประทานด้วย แล้วก็ล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา
မာကားလာမာကားလည်းလာ
မာကားမာကားလို့ပြော ဒီသူပြောရချစ်တယ်ဆို
ဟုတ်ကဲ့။